ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้พามาชมนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมกลับบ้านนะครับ ต่างจังหวัด ก็สิได้กลับบ่ได้กลับก็ยังบ่รู้นะครับ ตอนเตรียมไว้ก่อนนะครับ รัฐบาลก็จะประกาศห้ามเดินทาง ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ได้เดินทางแล้วนะครับ นี่คือเป็นให้อาหารครับ หัวอาหารใส่ถังไว้เลยนะครับ เวลาบ่อยู่นะครับ
โอ้ย เนี่ยพอบ่ บ่พอไปเอาข้าวของใส่แล้ว
ครับ เตรียมทุกล็อกครับ ล็อกนี้จะเป็นทางเป็นพม่านะครับ สายพม่า ครับ อันนี้ใส่ถังไว้นะครับ ใส่ถังให้หนึ่งถังเลยครับ น่าจะพอนะครับ เตรียมใส่ให้ทุกล็อกนะครับ ทุกล็อก นี่ครับ เจ้าโรเบิร์ต อีกหนึ่งล็อกครับ จัดเตรียมเรียบร้อยก่อนเดินทางนะครับ บ่ได้เดินทาง บ่ได้เดินทางก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไก่มันหลาย มันก็มีคนอยู่อยู่นะครับ ก็มีคนดูแลให้อยู่ แต่ว่ากลัวทางคุณตาเพิ่นดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าไก่มันหลายนะครับ ในล็อกก็เลย คอกผสมก็เลยจัดทำแบบนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วและเพื่อคุณตาได้สบายขึ้นนะครับ คุณตาที่ดูแลนะครับ เพิ่นบ่ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ฝากนำอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากติดตามนำ อันนี้จะเป็นไส้ง่อนนะครับ ง่อน ก๋อยง่อนนะครับ แม่จะเป็นทางก๋อยของสายพงศักดิ์เล็กนะครับ โอรานฟาร์ม แล้วก็เป็นทางฝักอยู่ก็เป็นทางของมดตะนอยนะครับ ใส่กับง่อนลอยนะครับ สายนินจานะครับ ฝากติดตามนำนะครับ อีกหนึ่งชุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเตรียมความพร้อมนะครับ ให้อาหารเตรียมถัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ